ประวัติอนิเมะเรื่อง ยายตัวแสบแอบน่ารักนางาโทโระ ยายตัวแสบแอบน่ารักนางาโทโระเป็นซีรีส์เว็บมังงะญี่ปุ่น เขียนเรื่องและวาดภาพโดยนานาชิ หรือที่รู้จักในอีกชื่อบนเว็บไซต์ pixiv ว่า 774 เว็บมังงะได้ตีพิมพ์ในนิตยสารแมกกาซีนพ็อกเก็ต นิตยสารรวบรวมการ์ตูนออนไลน์และการ์ตูนในแอปพลิเคชัน ที่ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์โคดันฉะ เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2560 ได้รับการดัดแปลงเป็นซีรีส์อนิเมะโทรทัศน์โดยสตูดิโอเทเลคอมิกแอนิเมชั่นเฟรม โดยออกอากาศตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน ถึงวันที่ 27 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ชื่อเรื่องคือ ยายตัวแสบแอบน่ารักนางาโทโระ มังงะเขียนโดยคุณนานาชิ ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์โอดันฉะประเทศญี่ปุ่น ส่วนประเทศไทย ตีพิมพ์ที่บริษัทวิบูลย์กิจ ในเครือข่ายโชเน็นแมกกาซีนคอมิก นิตยสารพิชิป แมกกาซีนพ็อกเก็ต กลุ่มเป้าหมายคือโชเน็น วางจำหน่ายตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2560 จนถึงปัจจุบัน จำนวนเล่ม 10 เล่ม อนิเมะโทรทัศน์ กำกับโดยคุณฮิโรคาสุ ฮาไน เขียนบทโดยคุณทากุ คิชิโมโตะ ดนตรีแกต สตูดิโอเทเลคอมิกแอนิเมชั่น ฉายวันที่ 11 เมษายน พ.ศ. 2564 ถึงวันที่ 27 มิถุนายน พ.ศ. 2564 มีตอนทั้งหมด 12 ตอน ตัวละครในเรื่องนางาโทโระ ตัวละครที่ 1 คือ นางาโทโระ ฮายาเสะ ให้เสียงพากย์โดยคุณซูมิเระ อูเอซากะ นางาโทโระเป็นเด็กนักเรียนหญิงมัธยมที่ชอบแกล้งรุ่นพี่เอามากๆ ฮาจิโอจิ นาโอโตะ คือรุ่นพี่นั่นเอง ให้เสียงพากย์โดยคุณไดกิ ยามาชิตะ รุ่นพี่เป็นคนขี้อายและเก็บตัว ผู้พยายามหลีกเลี่ยงมติสัมพันธ์ทางสังคมกับคนอื่น และชอบวาดภาพเป็นอย่างมาก โกโมะมากิ โกโมะจัง ให้เสียงพากย์โดยคุณมิกาโกะ โคมัตสึ กาโมะ กาโมะจังเป็นเพื่อนในกลุ่มของนางาโทโระ ยศชิให้เสียงพากย์โดยคุณไอนะซูซูกิ ยศชิเป็นเพื่อนในกลุ่มของนางาโทโระ ซากุระให้เสียงพากย์โดยคุณชิโอริ ไอซาวะ ซากุระเป็นเพื่อนในกลุ่มของนางาโทโระอีกเช่นเคย ส่วนประธานให้เสียงพากย์โดยคุณนานามิสุกิ ประธานชมรมศิลปะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กันด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ